ในบรรดาคนยากจนทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่า ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เห็นจะเป็นเด็กๆ พวกเด็กนักเรียนที่ซูบผอม อาหารการกินไม่สมบูรณ์เช่นนี้ จะเอาเรี่ยวแรงและสมองที่ไหนมาเล่าเรียน โตขึ้นอาจไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน ทำมาหากินก็ต้องทุกข์ยากยิ่งขึ้น พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่ปรากฏอยู่นี้ สะท้อนถึงพระราชดำริของพระองค์ที่เห็นความสำคัญของการมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อันนำไปสู่การมีสติปัญญาที่พร้อมในการเล่าเรียน และจะได้มีกำลังสำหรับประกอบอาชีพในอนาคต โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันจึงเป็นโครงการพระราชดำริโครงการแรก ที่พระราชทานให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ในการส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการเกษตร และนำผลผลิตมาปรุงอาหารสำหรับรับประทาน ซึ่งทำให้มีอาหารที่เพียงพอและมีคุณภาพ ทั้งยังช่วยแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาในเด็กนักเรียนที่ได้ผลดียิ่ง นอกจากนี้โครงการนี้ยังเป็นการเรียนเชิงปฏิบัติในวิชาเกษตรของนักเรียนในการเรียนรู้ด้วยตนเอง อันเป็นการบูรณาการระหว่างการเรียนทฤษฎีและการปฏิบัติที่เห็นผลอย่างแท้จริง ซึ่งต่อมาได้เป็นต้นแบบให้แก่โรงเรียนอื่นๆนำไปเป็นแบบอย่าง จากการส่งเสริมสุขภาพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงนำไปสู่โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โดยทรงให้ความสำคัญกับครูในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งไม่ใช่ครูอาชีพโดยตรง หากทำหน้าที่เป็นครูในการถ่ายทอดความรู้ในสาขาวิชาต่างๆ ให้แก่เด็กในโรงเรียน พระองค์จึงส่งเสริมให้ตำรวจครูเหล่านี้ได้เรียนรู้วิทยาการและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการทำหน้าที่ครูในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้ว บุคลากรเหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นแกนในการดำเนินโครงการพระราชดำริต่างๆ และถ่ายทอดความรู้ที่อบรมมาให้แก่ประชาชนโดยรอบชุมชน เช่น การฝึกอาชีพให้แก่ชาวบ้านในท้องถิ่น การส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้วยความห่วงใยที่มีต่อนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนตระเวนชายแดน ว่าพวกเขาจะออกไปประกอบอาชีพใดกันบ้าง หากส่งเสริมให้มีการศึกษาแต่ไม่อาจหาอาชีพรองรับได้ ย่อมส่งผลต่อการละทิ้งภูมิลำเนาเดิม พระองค์จึงมีพระราชดำริให้รับนักเรียนที่จบการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอบเข้ารับราชการเป็นตำรวจตระเวนชายแดนทำหน้าที่ครูในโรงเรียนตชด.ภายใต้ชื่อโครงการผลิตครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โครงการนี้นอกจากช่วยให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษามีงานแล้ว ยังเป็นการดำเนินงานที่สนองต่อแนวพระราชดำริอย่างครบวงจร ทั้งยังช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนครู และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน โครงการพระราชดำริที่เกิดขึ้นสำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พระองค์ทรงนำหลักการบูรณาการทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าไว้ด้วยกันอย่างแยบยล ทั้งนี้โครงการเหล่านี้ล้วนเป็นไปเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียน ครอบครัว ตลอดจนครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสิ้น